ขอให้โศกใหญ่เข้าโศกใหญ่มหาศาล เจ้ามีกิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงเร็ว ให้เป็นทิวเป็นขันอย่ามีวันได้ต่อยต่ำ เจ้ามีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนสั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้า โศกใหญ่เข้าให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า ขอให้เงินคำเข้า ไหลมาห้อมขึ้นน้ำแกง ให้ได้นั่งนับแต่แบ่ง แล้งเศร้านับบ่ไหว กินบ่บก จกบ่ลง อย่าได้บกเป็นหาก อย่าได้ขาดเกินว่าง สาพกำลังสมบูรณ์ดีกว่าเก่า โอมอุอะ มุมะมุนมา เงินคำแก้ว อย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องห้องใสดังคำในเบา ให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง โลกอย่ามีผีอย่าพาน ม่านอย่าเห็นเว้นอย่าเกาะเคาะอย่าไก่ ให้ใกล้ขางห่างเหิน ย่ามเจ้าลูกยางเยิน ย่ามเจ้าเดินดุงดัน ย่ามเจ้าผันเพ่นผายไปทิศทางใด สวัสดีมีชัยหมู่ไพมันอย่าขวางกัน อายุยืนยาวมั่น พันปีอย่าได้ลา มีได้ชาเกียรติกล่องให้คนย่องกล่าวขาน มีแต่หัวยำยำ น้ำหยดปรากฏไกล สุขสดใสบ่มีเหงากลัวคนทั้งข่าย พอแต่ดีบ่มีหาย มาทำลายให้มั่งมุน ความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอย่าสิมีทอกิน ให้หายสิ้น
สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ อ ของ เกจินะครับอาจารย์นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ เพิ่งได้มาก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอะไรยังไงนะครับ ไปกันเลยครับเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญรุ่นหนุนโชคนะครับ หลวง พ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ วัดป่าพุทธโมกพลารามนะครับ วัด จังหวัดสกลนคร อานุภาพพุทธคุณ เหรียญรุ่น หนุนโชคนะครับ ก็มีพุทธคุณเด่นทางด้าน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์แคล้วคลาด และ คงกระพันชาตรี สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นพระดีนะมวลสารดีพิธีดี นะเป็นพระที่ เป็นพระที่ ช่วย หนุนโชคนะครับ หนุนโชค หนุนโชคแล้วก็หนุนดวงนะครับพลิกชีวิตคน ได้ จากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับพลิกจากไม่ให้มี ทำให้มีได้นะครับ มีแล้วมีขึ้นไปอีกนะครับ ช่วยหนุนโชคหนุนดวง ให้ทำมาค้าขายขึ้นนะครับทำการงานเจริญรุ่งเรืองหนุนโชค ให้มั่งมีมีทรัพย์สินเงินทอง จากดวงตกดวงไม่ดีนะครับทำให้ ชีวิตนะครับดีขึ้นนะครับทำให้ดีขึ้นมีกินมีใช้ไม่ขาด สายนะครับ หนุนโชคหนุนทรัพย์ ทั้ง เรื่องการงานการเงินนะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับก็เป็น จะเป็นเหรียญที่ มี ให้ เรา ดูนี้ก็คือเหรียญ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมก็ จะมาแนะนำ ให้ ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยว เราไปชม รายละเอียดเหรียญกัน นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็ จะเป็นเหรียญที่เป็นลักษณะ ทรงกลม ขนาดปกตินะครับทั่วไปก็ทรงรูปไข่นะครับ ก็จะเป็น เหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญแบบ สมัยใหม่นะครับ ก็จะมีความหนา หนา แล้วก็ รูปลักษณ์เหรียญก็เป็นทรง มีความคมชัดนะครับชัดเจน นะครับ ก็ เหรียญ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สามแบบนะครับก็จะมีเนื้อ ชนวน ทองทิพย์นะครับ แล้วก็จะมีทองแดงชนวนนะครับ แล้วก็จะเป็น อันที่สามนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงชนวนโบราณนะครับลมผิวรุ้งนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญทองแดงชนวนโบราณลมผิวรุ้งนะครับ ครับ เดี๋ยว เนื้ออีกสองเหรียญก็เดี๋ยวจะขึ้น รูปในคลิปให้ดูนะครับ สำหรับ เหรียญนี้นะครับด้านหน้า ก็ จะเป็น รูปหลวงพ่อหนุนนะครับครึ่งองค์ ตรงกลางนะครับด้านล่าง ก็จะมีชื่อของท่านนะครับ ของชื่อของท่าน ก็คือ หลวงพ่อหนุน สุ นะครับหลวงพ่อหนุนสุวิโชนะครับ สุวิสุวิโยนะครับขออภัยด้วยนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิโยนะครับดูกันเลยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของท่านอยู่ นะครับ ตรงนี้ครับ หลวงพ่อหนุนสุวิโยนะครับ ก็ แล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะมียันครับ ด้านหลังก็จะมียัน และเป็นพญานาคอยู่เต็มด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ยันแล้วก็จะมีพญานาคอยู่ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพญานาคสี่ตระกูลนะครับสี่ตระกูล ก็จะมีทั้งสี่ตระกูลเลยก็จะมีตระกูลวิรูปักษ์นะครับ ตระกูลสีทอง คือเป็นตระกูลสีทองนี้จะมีบุญวาสนานะครับ มีฤทธานุภาพมากนะครับ แล้วก็ จะมี วิมานเป็นของตนเองนะครับ สีทองมีบริวารมากมาย แล้วก็จะมีตระกูลเอราปักนะครับ เป็นตระกูลสีเขียวนะครับ ตระกูลสีเขียวนี่จะเป็น พวกที่มีบุญวาสนาฤทธานุภาพนะรองมาจากตระกูลวิรูปักษ์นะครับ ก็จะมี สุขสบายนะครับ บางตนก็จะมีบริวาร นะครับ ส่วนตระกูลที่สี่ก็จะเป็นตระกูล ฉับ พญาปุตตะ คือเป็นพญานาคสีรุ้งนะครับ เป็นพญานาคสีรุ้ง มีเจ็ดสีในตัว มีบุญวาสนานะครับ มาก มีฤทธานุภาพมากนะครับ รองมาจากตระกูลวิรูปักษ์และ เอราปักษ์นะครับ มีฤทธิ์พอสมควร ที่มีอยู่ตามบุญกรรมที่สั่งสมมานะครับ นี่คือพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ แล้วก็ ตระกูล ก็มีตระกูลอีกหนึ่งตระกูลนะครับ เป็นตระกูลกันหาโคตมะนะครับ เป็นพญานาคตระกูลสีดำ ตระกูลสีดำก็ ส่วนใหญ่จะอยู่เป็นสังคมนะครับ ตระกูลสีดำ เป็นสังคมแล้วก็ เป็นบางตัวก็จะทำหน้าที่เฝ้าสมบัตินะครับ มีอิทธิฤทธิ์นะครับ ตามบุญ วาสนานะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น ธรรมจักรนะครับ เป็นจักร เป็นจักร ส่วนด้านกลางตรงกลางนี้ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่คือ ลักษณะเหรียญนะครับ พอคร่าวๆนะครับ พอคร่าวๆ ให้ทุกท่านได้ รับฟังกันนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมก็ อยากจะขอแนะนำนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้า ผมพูดผิดประการใดหรือ อาจจะ พูด ไม่ชัดเจนนะครับ ก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เหรียญนี้นะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ แล้วก็ ข้อมูลก็ยังไม่ค่อย ได้รับข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ ก็รู้เป็นบาง บางส่วนนะครับ ก็เลยอาจจะแนะนำไม่ไม่ครบถ้วนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ